สวัสดีครับ ผมสุยนะครับจากเพจ Fun for Fit วันนี้เรากลับมาที่เรื่องโภชนาการกันบ้าง เรื่องโภชนาการที่เราจะพูดในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกทานอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ของเราที่เราได้เรียนกันไปในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลงให้มันลึกขึ้นนิดนึงเพื่อเป็นพื้นฐานให้เรานะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็น macronutrient กับ micronutrient นะครับ ซึ่งจะแบ่งอาหารห้าหมู่ของเราเนี่ยออกเป็นสองจำพวก จำพวกแรกก็คือ macronutrient ก็คือสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานะครับ ส่วน micronutrient เนี่ยจะแทบไม่ได้ให้พลังงานแก่ร่างกายของเราเลย ก็คือพลังงานที่ได้รับจากมันเนี่ยมันน้อยมากๆจนแทบจะนับไม่ได้นะครับ ก็คือจะไม่นับเป็นตัวที่ให้พลังงานกับร่างกาย ทีนี้เราก็ต้องมาโฟกัสกับ macronutrient นะครับ เพราะก่อนหน้านี้เราได้เรียนไปเรื่องของระบบสมดุลพลังงานไปแล้วใช่ไหมครับ สมดุลพลังงานเนี่ยก็คือเรื่องของ calorie in กับ calorie out ซึ่ง calorie in เนี่ยมันก็จะมาจากส่วนของ macronutrient ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสามตัวก็คือคาร์โบไฮเดรตหรือว่า carb ก็คือภาษาไทยก็คือแป้งนั่นเอง ส่วนโปรตีน แล้วก็ไขมันหรือว่า fat นะครับ สามตัวนี้ก็จะเป็นสามตัวที่เป็น macronutrient ที่ให้พลังงานกับร่างกายของเรา ตัวแรกคาร์โบไฮเดรตนะครับ ก็จะเป็นแหล่งพลังงานหลักให้กับร่างกายของเรา หนึ่งหน่วยเนี่ยครับหนึ่งกรัมของคาร์โบไฮเดรตก็จะให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะครับ ตัวต่อมาก็คือโปรตีน โปรตีนเราก็เรียนรู้กันมาแล้วนะครับ ว่ามันก็เป็นส่วนที่ทำให้เราสามารถซ่อมแซมร่างกายแล้วก็เสริมสร้างร่างกายของเรา โปรตีนหนึ่งหน่วยเนี่ยก็จะให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่เท่ากับ carb นะครับ ส่วนตัวต่อมาก็คือ fat fat ก็คือไขมัน ไขมันเนี่ยมันก็จะเป็นพลังงานให้กับร่างกายของเราได้เหมือนกัน แต่จะเป็นพลังงานรองถัดลงมาจากตัวคาร์โบไฮเดรตนะครับ ตัว fat เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยในการดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุด้วย แล้วก็เป็นสารตั้งต้นในการในระบบฮอร์โมนในร่างกายของเรานะครับหนึ่งหน่วยของ fat เนี่ยหรือว่า fat หนึ่งกรัมเนี่ยจะให้พลังงานอยู่ที่เก้ากิโลแคลอรี่นะครับ ฝั่งต่อมาก็คือฝั่ง micronutrient ฝั่ง micronutrient ก็จะประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุนะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ดี แล้วก็ช่วยส่งเสริมระบบต่างๆในร่างกายของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะมีจุดมุ่งหมายในการเพิ่มน้ำหนักหรือว่าลดน้ำหนักเนี่ยเราควรจะโฟกัสไปที่ macronutrient ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ควรจะละเลยส่วนของ micronutrient ด้วยครับ ทีนี้พอเรารู้ อาหารหลักห้าหมู่แล้วเราก็ต้องมารู้ว่าสัดส่วนที่เรารับประทานเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือแฟต หรือว่าไขมันนั่นเองไขมันเราจะกินอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Daily Calorie Intake ในแต่ละวันนะครับหรือว่า Daily Calorie Intake ของเรา บางคนก็จะมีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดเรามีไขมันอยู่ในร่างกายทำไมเราต้องกินไขมันเข้าไปอีกนะครับ เราต้องแยกเป็นสองส่วนนะครับระหว่างไขมันในร่างกายซึ่งมันเกิดมาจาก แคลอรี่ที่มันเกินหรือว่าเป็น surplus ที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับมันก็เก็บ อยู่ในร่างกายของเราในรูปแบบของไขมันเป็นแหล่งพลังงานสำรองนั่นเองส่วนไขมันที่เรากินเข้าไปก็คือคนละส่วนกันพอเรากินเข้าไปเนี่ยก็จะไปทำงานอย่างที่บอกไปในตอนแรกครับ เป็นตัวช่วยในการดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุแล้วก็ไปเป็นตัว เสริมสร้างระบบฮอร์โมนของเรา ถ้าเราไม่กินเนี่ยระบบฮอร์โมนของเราก็จะแปรปรวนนะครับ อย่างผู้หญิงเนี่ยก็จะมีอาการเหมือนแบบ ประจำเดือนมาไม่ปกติอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าผู้ชายก็อาจจะมีอาการที่เป็น เอ่อฮอร์โมนเพศชายตกนะครับ ตัวต่อมาก็คือโปรตีนนะครับโปรตีนเราจะกินเทียบกับน้ำหนักตัวของเราหรือว่า body weight นะครับ ก็คือในคนปกติเนี่ยคนปกติทั่วไปเลยนะครับจะต้องการโปรตีนหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ กำลัง ต้องการสร้าง กล้ามเนื้อก็จะรับโปรตีนมากกว่าคนปกติ หรือว่าถ้าเป็นคนป่วยเนี่ยเขาก็ต้องการโปรตีนในการ รักษาร่างกายของเขาก็จะรับโปรตีนอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับแล้วก็ในคนที่ต้องการจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าเอาคิดง่ายๆก็เอาเป็นสองกรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับเพราะว่ามันจะคูณง่าย ทีนี้ เราก็จะมาถามว่าอ้าวแล้วถ้าคนอ้วนล่ะคนอ้วนเขาน้ำหนักเยอะเขาก็ต้องกินโปรตีนเยอะ อย่างนั้นหรอ คือถ้าในกรณีคนอ้วนเนี่ยเราก็จะอาจจะไม่ใช้เป็นน้ำหนักตัวอาจจะเป็น lean body mass นะครับหรือว่าจะใช้ตัวคูณที่มันน้อยลง อย่างเช่น อาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า ก็พอ สำหรับการที่จะใช้ในการ เล่นฟิตเนสหรือว่าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพพวกนี้ก็รับโปรตีนประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสอง อะไรพวกนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ต่อมาก็คือคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันเป็นส่วนที่สามารถยืดหยุ่นได้ดีมากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไปมีส่วนที่จะไปกระทบอะไรกับร่างกายเรามากอย่างเช่นไขมันที่มันจะไปกระทบระบบฮอร์โมนหรือว่าโปรตีนที่มันไปกระทบกับการเสริมสร้างหรือว่าซ่อมแซมร่างกายนะครับคาร์โบไฮเดรตหน้าที่ของมันก็คือเป็นแค่พลังงานของเรา ทีนี้เนี่ยคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราจะกินมากกินน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเรานะครับ แล้วเราจะคำนวณคาร์โบไฮเดรตยังไงก็คือใช้สูตรตามในที่เราลงไว้ให้เลยครับ ก็คือ daily intake หรือว่าแคลอรี่ที่เราได้รับต่อวันเนี่ยเอามาลบกับ แคลอรี่ที่เราได้รับจากสองส่วนข้างบนที่มันเป็นส่วนหลักๆที่เราควรจะ fix ไว้นะครับ ก็คือไขมันกับโปรตีนเนี่ยเราควรจะ fix แคลอรี่ที่เราได้รับไว้ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันก็สามารถยืดหยุ่นได้ก็คือเอามาลบออกไป นะครับ เราก็จะได้เป็นแคลอรี่ที่เราได้รับจากคาร์โบไฮเดรต ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะแปลกลับจาก คาร์โบไฮเดรตที่มันเป็นหน่วยกิโลแคลอรี่หรือว่าเป็นหน่วยพลังงานเนี่ยให้มันเป็น คาร์โบไฮเดรตที่มันเป็นหน่วยที่เป็นกรัมเนี่ยเราก็เอาสี่ไปหารนะครับ เพราะว่าหนึ่งกรัมของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นั่นเองครับอพอพูดมาถึงตรงนี้มันก็จะดูเป็นการคำนวณที่มันดูจะยุ่งยากเป็นนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นเราก็มีวิธีที่จะทำให้เราสามารถเลือกสัดส่วนสารอาหารในแต่ละวันได้อย่างง่ายขึ้นนะครับก็คือ ตัวนี้ครับ Healthy Eating Plate นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่นำเสนอมาจากมหาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ ตัวนี้ก็จะแบ่งจานอาหารของเราเป็นสองฝั่งนะครับแล้วก็เป็นสี่ส่วน ครึ่งครึ่งเลยนะครับครึ่งหนึ่งก็จะเป็นผักและผลไม้ ทางด้านซ้าย ส่วนด้านขวาเนี่ยมันก็จะเป็น โปรเกนหรือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตนั่นเองอีกส่วนก็เป็นโปรตีน เราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีส่วนของวิตามินแร่ธาตุแล้วก็ใยอาหาร แล้วก็ส่วนของโปรตีนคาร์โบไฮเดรต แล้วก็ข้างนอกจานเนี่ยมันก็จะมีส่วนของ น้ำด้วยนะครับเพราะน้ำก็สำคัญต่อร่างกายของเรา แล้วก็ไขมันนั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ครบทั้งห้าหมู่เลย ทีนี้ทำไมเขาถึงให้ผักและผลไม้ถึงครึ่งจานนะครับเพราะว่าการกินผักและผลไม้เนี่ยมันได้หนึ่งคือมันได้ใยอาหาร แล้วก็ได้วิตามินด้วยก็แร่ธาตุใช่ไหมครับ ทีนี้พอเรากินผักและผลไม้มากขึ้นเนี่ยเป็นครึ่งจานเนี่ย ทำให้เราอิ่มได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนของคาร์โบไฮเดรตที่มันเป็นพลังงานหลักของเราเนี่ยมันก็ เราก็ได้กินน้อยลงทำให้เราสามารถควบคุมพลังงานหรือว่า calorie intake ของเราในแต่ละวันได้ดีขึ้น ต่อมานะครับในรูปเขาก็ยังไม่ลืมว่าเราต้อง stay active ด้วยนะครับก็คือใช้ชีวิตให้กระฉับกระเฉงขึ้นเพื่อที่เราจะมีสุขภาพที่ดีนั่นเอง เราก็สามารถเอารูป Healthy Eating Plate เนี่ยไปเปรียบเทียบกับจานอาหารของเราแล้วก็ สมมุติเวลาเราไปกินข้าวแกงอะไรพวกนี้เราก็พยายามเลือกให้มัน อยู่ในสัดส่วนประมาณนี้เราก็จะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ พอเรารู้สัดส่วนแล้วเนี่ยตัวต่อมาที่เราจะรู้ก็คือสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ ตัวแรกก็คือ source of added sugar นะครับ หรือว่าน้ำตาลที่เติมเพิ่มเข้าไปในแต่ละ ของที่เรากินในแต่ละอย่างนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปนะครับ ส่วนใหญ่เลยมันก็จะอยู่ในส่วนในรูปของ soft drink หรือว่าเครื่องดื่มของเรานั่นเอง ซึ่งมีส่วนประกอบที่เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม หรือว่าน้ำผลไม้ก็มีนะครับ หรือว่ากาแฟชาพวกนี้ พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะหลีกเลี่ยง น้ำตาลจาก ส่วนพวกนี้ มาถึงคำแนะนำนะครับ ว่าเราควรจะกินน้ำตาลเท่าไหร่ น้ำตาลที่ควรจะได้รับแต่ต่อวันนะครับ ของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ ในผู้ชายก็คือ สามสิบหก กรัม หรือว่า เก้า ช้อนชา ส่วนผู้หญิงก็คือ ยี่สิบห้า กรัม หรือว่า หก ช้อนชาเท่านั้นเอง ทีนี้เนี่ยพอเรารู้เท่าอย่างนี้แล้ว เราก็ควรจะลดน้ำตาลลงนะครับ เพราะน้ำตาลเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่ทำให้เราเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นโรคต่างๆตามมา อย่างเช่นโรคเบาหวานหรือว่าโรคหัวใจ นะครับ ตัวต่อมาก็คือไขมันที่เราดูไปต่อนหน้านี้นะครับ ไขมันเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ก็คือ saturated fat นะครับ ไขมันอิ่มตัว แล้วก็ unsaturated fat ไขมันไม่อิ่มตัว ในที่นี้เราจะไม่พูดถึง trans fat หรือว่าไขมันทรานส์นะครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้ว เราไม่ควรจะไปกินมันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้เราควรจะหลีกเลี่ยงตัวนั้นไปเลยนะครับ ในที่นี้เราก็จะมาพูดถึง ไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวนะครับ เราควรจะเลือกกินไขมันที่เป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวหรือ unsaturated fat นะครับ ไขมันที่ไม่อิ่มไขมันที่ไม่อิ่มตัวเนี่ย มันก็จะอยู่คนละฝั่งกับไขมันที่อิ่มตัว ไขมันที่อิ่มตัวเนี่ยเราดูได้ง่ายนะครับ ก็คือในสภาพอุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิปกติเนี่ยไขมันที่อิ่มตัวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในรูปของของแข็งหรือว่ามันสามารถจะคงรูปอยู่ได้นะครับ อย่างเช่นไขมันจากสัตว์ หรือว่าพวก ผลิตภัณฑ์จากนมวัว ผลิตภัณฑ์จากผลไม้เขตร้อนบางชนิดอย่างเช่นพวกมะพร้าวหรือปาล์มอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมา ในไขมันหนึ่งอย่างเนี่ยครับ อย่างเช่นไขมันพวกไขมันมะพร้าวเนี่ย มันไม่ได้มีแต่ไขมันอิ่มตัวอย่างเดียวนะครับ อย่างที่เราเข้าใจกัน เพราะว่ามันก็จะเป็นไขมันสองส่วน ทุกส่วนมันมารวมกันนะครับ ก็คือไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวเนี่ยมันจะมีรวมๆกัน แต่ว่าส่วนหลักๆของมันเนี่ยมันเป็นไขมันอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลือก สารอาหารที่เป็นไขมันที่ได้รับมาจาก ในส่วนที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวที่เยอะกว่าไขมันอิ่มตัวนะครับ เพราะว่าไขมันที่อิ่มตัวเนี่ยมันจะเพิ่มไขมันไม่ดีในร่างกายหรือว่า แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลของเรานะครับ อ่ะตัวต่อมาก็คือ salt หรือว่าเกลือนั่นเอง เกลือเนี่ยมันส่งผลให้เกิด ความดันแล้วก็ส่งผลเสียนะครับ เพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคไตได้ด้วย ทีนี้ เกลือเนี่ยคำแนะนำก็คือ ประมาณหนึ่งช้อนชาต่อวันเท่านั้นนะครับ หรือว่า สองพันสามร้อย มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำเนี่ยคือมันน้อยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงของเราเนี่ยเราคงไม่มีความสามารถที่จะไปกินเกลือน้อยขนาดนั้น ในการที่จะไปกินข้าวนอกบ้านได้นะครับ เพราะว่าตามก๋วยเตี๋ยวหรือว่าข้าวตามสั่ง หรือว่าข้าวราดแกงพวกเนี้ยมันน่าจะเกินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็ไม่ควรจะเติมน้ำปลาหรือว่าเกลือหรือว่าซีอิ๊วเพิ่มนะครับ แล้วก็อย่างตามสั่งเนี่ยถ้าเรา สั่ง พ่อครัวได้เนี่ยเราก็สั่งให้เขา เค็มให้มันน้อยหน่อย ก็จะดีต่อร่างกายมากขึ้นนะครับ อ่ะมาถึงตรงสรุปแล้วนะครับ สรุปนะครับก็จะมีสามข้อก็คือข้อแรกก็คือ eat food นะครับ ก็คือพยายามรับพลังงานจากมื้ออาหาร แล้วก็หลีกเลี่ยงพลังงานที่มาจากพวกเครื่องดื่ม ขนม ของขบเคี้ยวอะไรต่างๆนะครับ พยายามรับพลังงานมาจากมื้ออาหารเป็นหลัก แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกที่ไม่ใช่มื้ออาหารออกไป ต่อมาก็คือพยายามรับ สารอาหารให้มันครบทั้งห้าหมู่ แล้วก็ได้รับสารอาหารมาจากแหล่งที่มันหลากหลายนะครับ อย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตก็พยายามรับมาจากแหล่งต่างๆที่มันหลากหลาย หรือว่าโปรตีนพวกนี้ก็พยายามรับมาจากแหล่งที่มันหลากหลายไขมันด้วยนะครับ อย่างเช่นโปรตีนเนี่ยเราก็ อ่าอย่าไปกินเป็น ไก่อย่างเดียว หรือว่าหมูอย่างเดียวนะครับ ก็พยายามรับพลังโปรตีนมาจากพวก อ่าจะเป็นไก่ไข่หมูปลา เนื้อวัวอะไรพวกนี้นะครับ พยายามรับให้มันมีความหลากหลาย หรือว่าโปรตีนจากพืชด้วย อย่างเช่นพวกถั่วนะครับ ต่อมาก็คือพยายามที่จะหลีกเลี่ยงอาหารที่มันเป็นอาหารแปรรูปนะครับ พยายามกินอาหารที่เป็นอาหารที่ปรุงใหม่ๆ ต่อมาก็คือ not too much นะครับ ก็คือพยายาม อย่ากินให้มันมากเกินไป หรือว่าก็คือ diet พยายามควบคุมปริมาณอาหารที่เรากินนั่นเอง ซึ่งถ้าในข้อแรกเนี่ยเราพยายามรับอาหารมาจากมื้ออาหารแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถตัดพลังงานที่มาจากของที่มันไม่ได้จำเป็น อย่างเช่นพวกขนมหรือว่าเครื่องดื่มไปได้เนี่ย มันก็จะลดไปได้เยอะแล้ว แล้วทีเนี้ย ในมื้ออาหารแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะคุมอาหารของเราด้วยไม่ให้เรากินเยอะเกินไปเนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ครับ ตัวต่อมาตัวสุดท้ายก็คือ mostly plant นะครับ ก็คือพยายามกินผักผลไม้ให้มากขึ้น เพราะว่าผักและผลไม้อย่างที่บอกไปก็คือมันมีประโยชน์ทั้งในด้านของการช่วยให้เราอิ่มเร็วขึ้น มีทั้งวิตามินและแร่ธาตุนะครับ แล้วก็ มันให้พลังงานที่ต่ำด้วย นะครับทำให้เราสามารถควบคุมแคลอรี่หรือว่าพลังงานที่ได้ได้รับมาเนี่ยได้ดีขึ้น แล้วพอเราที่ไม่ได้รับพลังงานส่วนเกินมาเนี่ยเราก็จะไม่อ้วนพอเราไม่อ้วนเนี่ยสุขภาพเราก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ